กินน้ำเงี้ยวตีนไก่จ้ะ
เขียน เนี่ย
อาหารเหนือนะเจ้าวันนี้กินที่เดิมที่เก่าเวลาเดิมช่วงนี้เป็นเวลาพักเบรกเราก็เลยได้มากินของ นี่น้ำเพลินนะคะน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวนะคะไม่มีขายนะคะอยากได้ต้องทำกินเอง
ก่อน อร่อยมาก
อร่อยมากรับรองนะจ๊ะเดี๋ยวจะกินเลยนะจ๊ะ กินอะไรไม่รู้จักว่าของอร่อยของไม่อร่อย
สั่น
วันหลังไปไหนแบกเกลือไปด้วยนะ
แอน
ฮะ
หลินสิรินะ
อืม
ถ้าอยากได้ชุดดำน่ะ
ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวเอาตอนนี้แหละพี่แจกเลยใช่ไหมมางานใครงานน้อยๆ
ฮัลโหล จ้า
มากินน้ำเงี้ยวเนี่ยสงสัยจะได้เงี้ยวเงี้ยวจริง
อ๋อทำลายใหม่เหรอพี่
ได้เงี้ยวกันแถม
อ๋อมาร้านแอน อ่า
ก็ได้หาน่ะ
ไอ้นักไปไหนเหลง
จริงๆชีวิตพี่มีความสุขนะเข้า
ไม่อ่ะ
เอาเหรอ
แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม
ไทย
มันบอลวักอีกอ่ะ
เออ
มาบ้านเมื่อวานก็ไม่เจอมัน
อดงั้นก็อดกินเลยนะบอกมัน งั้นก็อดกินเลยนะบอกมัน
วันนี้ยังไม่ได้กินกาแฟโอ้เหลือแก้วสุดท้ายอยู่เมื่อวานกินกาแฟมาเมากาแฟมาถึงมันไม่คุยกับมันเลย
กินน้ำเงี้ยว จะ
นั่งแป๊บเดียวกลับบ้านเลย มาถึงกินน้ำเปล่า2 ขวดกลับบ้าน
ยัง
ไม่ใช่ดิมาจ่ายเงินมันด้วยเฮ้ย
พี่มีคนเหรอ
ตั้งแต่สงกรานต์ <laughs> ติดหนี้ติดสิน
พี่มีคนเหรอ
โอ้โหข้ามปีเลยนะ
จะจ่ายวันนั้นมันบอกว่าไม่ต้องจ่ายพี่ไม่รีบ
อ๋อนึกว่าพี่มีคนนึกว่าหามาให้ได้
เออแล้วเป็นไง
พอมาจ่ายมันก็ยังไม่รีบอีกมันยังไม่อยากจะเอาบัตรหนูอีกนะบอกเออบัตรกูใช้งานไม่ได้ใช่ปะ
ไม่น่าล่ะแม่ได้ใจบัตรเองถึงไม่อยากได้ เอาใจเงินสดเลย
แล้วบอกว่าเงินสดดิเงินสดเงินไอ้ปูไว้ไม่ใช่เงินกู
เออเดี๋ยวค่อยโทรใหม่นะพี่นะจ้าจ้า จ้าสวัสดีค่ะ
ทั้งกระดูกหมูทั้งตีนไก่ นางเหี่ยวอาหารเหนือนะจ๊ะ กินให้ดูเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจะได้โสกับหมูอยู่
อะไร
อะไรเจ๊
ไม่ไอ้หญิงมาถามถึงไอ้แพท
พี่ ตีนนะพี่ดีไหม
ฮะ
ตีนพี่ดีไหม เดี๋ยวหนูลองก่อนนะว่าตีนพี่ดีไหม
อันนั้นเล็กไปเปล่าพี่
ไอ้หญิงมันถามเอาไม่จานเขาให้แพทเลย
ตีนละลายในปาก
เอาจริง ตีนเปื่อยเลย
อร่อยกำลังพอดีถ้าเละกว่านี้ก็ไม่ไหวมันไม่ได้เคี้ยวเลย
มันมีบางอันเป็นตาปลาด้วยนะดูให้ดี
เล็บขบด้วยไหม เล็บขบเดี๋ยวเอาออกจากปากไปเข้าร้านเสริมสวยก่อนได้ไหม
ลูกสาวก็น่ารักจ้ะ
ลูกสาวน่ารักหรือมันจะบอกว่าจะไปไหนก็ไปเฮ้อเอาเงินทิ้งไว้ คือมันคงไม่มีความห่วงใยอะไรมากมายแล้วล่ะมันทำใจแล้ว
เออแม่ไปบ้านนานไงไม่ได้ชอต้าไง
อืม เห็นในเฟซบุ๊กมันใจแล้วเนาะมันโตขึ้นแล้วเนาะ
สวย
สูงท่วมแม่มันแล้วนี่ แม่มันน่ะไม่ได้กินข้าวสารเคมีน้อย
เล็กลงเรื่อยๆเอาเหรอ
สมองมันฝ่อไงนับแต่เลขไอ้ลูกก็กินเคมีค่อนไปเยอะก็ยืดเอายืดเอาไง
เจ๊พูดผิดสมองฝ่อเต็มไปด้วย
ตัวเลข
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่หนึ่งไม้ บอกแล้วอย่าพูดถึงมันใครพูด
พูดทำไม
ยังไม่ได้ถามถึงมันเลย ยังไม่ถามถึงมันเลย
ทูบไอ้นี่แหละมันจุดทูบไปไง
เออ
สอบตก
สมน้ำหน้า
อ้าว
ไม่ผ่านนะสอบซ่อม
มึงจงดีใจว่ามึงได้สอบ
พี่น้อยสอบซ่อมแล้วนะสอบตกนี่ก็บอกว่า
ก็คิดดีไง
ครูก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงอ่านคำถามป้ากูถามว่า what ไม่ได้ถามว่าแนนเออว่ะครูเออเดี๋ยววันศุกร์
ที่หลังบอกว่างี้ฉันขอสอบสักอีกรอบนึงเพราะว่าสมองฉันคิดแต่ว่าช้างกับสิงห์อยู่
เข้ามา ไม่ ใช่ครูก็เลยให้ไปคุยด้วยส่วนตัว
ส่วนโตเลยนะ
เพราะโง่
ใช่
โง่โง่
จะได้ไปไหน
ข่อยเบิร์ดคำสิเว่าโง่หลาย
สมองมันมีแต่จับผู้ชายเลยเซมันถึงจะสอบไม่ผ่าน
มาแล้วไปได้
ก็ไก่ผู้ชาย
มีงาน
ก็ไข่ขวดเบียร์
เอาก็ไปกับสามีไปด้วยไง
เออ
ดูพุงมันปิ้นหมดนั่น
สามีงานเยอะมากเลย
อันนั้นข้างหลังนะพี่
ถ้าจะมาวันพฤหัส
โง่ โง่
ข้างหลังเออใช่ เร็วๆตีนละลายในปากเดี๋ยวมึงไม่ทัน
ไม่ไป
นี่คอลลาเจนเลยไม่ต้องไปซื้ออะไรกินมากมาย
มันกินแล้วพี่ มันกินแล้วไม่ต้องเรียกมัน
นี่ตีนเล็บกบด้วยนั่นน่ะ
มันกินแล้วพี่ไม่ต้องเรียกมัน
ไม่ทาเลยไม่ตัดเล็บเหรอ
ไปอยากชวนอะไรเด็ก
มาแล้วนะ
มาแล้วญาติมึงอะ
ไปด้วยกันหมดนั่นแหละมันมีกิจกรรมให้แล้วก็เปิดเพลงทุกวันเลย
กับพอดี ขี้เกียจทำกับข้าวกูปิดบอกกินตีน <laughs> เฮ้
แหม
คนละโต๊ะคนละโต๊ะสเตฟานนั่งตรงนู้นมีการซิตได้
สั่งลูกค้าเลยนะ ลูกค้าประจำแกไม่ต้องสั่งแล้วมั้งว่าจะกินอะไรอ้าปากก็รู้แล้ว
ไม่อันนี้ชอบเปลี่ยนใจ ผมอ่ะ
เออไม่ใช่แขกยายจิ๋มถ้าแขกยายจิ๋มมานี่ก็จะรู้หน้าที่เขาไปยืนเสนอหน้าเลยเขารู้เลยว่าจะกินอะไร เขามีแขกใครแขกมันเว้ย
นั่งใช่ไหม
Steak is med
กูว่าและ
Maskine.
สเต็กลิตอะไรนะ
เด็ก ข้าวผัดบีฟ
อ๋อใส่พริก
ข้าวผัดเนื้อ ใส่พริกไม่ใส่โหระพา
ไป นี่พริกนั่นเลย พริกหลังบ้านแล้วนะ
พริกยัง
เป็นถุงเลย
เดี๋ยวหัวมันไม่เหลือ
เดี๋ยวจะได้รู้
ก็ไปเห็นพี่เป็นถุงเลย
แต่เขากินเผ็ดแต่ว่าพริกนี้มันอร่อยนะ
ตกใจเลย
ตอนเขาส่งมาที่แรกเต็มถุงแล้วนะ เออนี่ที่ยอยกินไปแล้วเขากลับมาทีเดียวแหละ
อันนี้นี่อันนี้ขนไปไม่ได้ขนกลับมาเสีย
พริกไม่แพง จะแพงค่าส่ง ถุงนั้น5,000ค่าส่งจอมเสียงค่าโง่ อยากได้พริก
แล้ววันเนี้ย
ช่วยเหลือคนบ้านเดียวกันเจ้า
หนูเอาหนังสือไม่เอาหนังสือไปหนูเอาหนังสือคนละเล่ม
เขามีน้ำใจ
กูแล้วเบื่อน้ำใจ
ไปหนูมีไปเรียนสองเล่มใช่ไหม
ไม่มีน้ำใจวันนี้มีน้ำใจ
ใช้อีกเล่มโอ้เวลาขนมาทำไมไม่ใช้
กลับหัวไม่ทันเลยเว้ย เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะวันหลังเดี๋ยวจะมากินข้าวน้ำใจไม่ต้องมีน้ำเงิน เดี๋ยวต่อไปก็ร่วมด้วยช่วยพี่น้อยแล้วกันนะ จะมาเป็นผิวเป็นโตแบบว่า อะไรวะมูลนิธิสงเคราะห์พี่น้อยอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวจะมาทุกเที่ยงเลย อะไร กินใส่แล้ว
ลองให้มันถูกที่เลยนะเวลาเติมอ่ะ
ได้อัดหรือยังวิดีโอเอ็นอัดหรือยังเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยว่าจะพูดไม่ได้
อัดอยู่เว้าอยู่
โอ้โห
ป้าเราหัวเราะกันขนาดนี้
เละเลย
โอ้
อ้าวรู้หมดเลยว่าหนูสอบตก
อ้าวเพิ่งรู้เหรอจ๊ะ ประกาศให้โลกรู้สิว่าโง่
บ้าเขาฉลาดเขา
ก็สอบหลายทีนะ
เอา ไม่พี่ไปเรียนใบขับขี่ใช่ไหม
โลกรู้หมดเลย
ไม่พี่ไปเรียนใบขับขี่ใช่ไหมตอนแรกน่ะเขายังไม่มีนั่นเว้ย
วันนั้นมันเดินมาเดี๋ยวก่อนให้หนูเล่าเรื่องนี้ก่อนเรื่องโลกรู้ โต๊ะนั้นแหละ
โลกรู้อะไรวะ
หนูนั่งเหมือนพี่จิ๋มนี่แหละ ไอ้นัดเดินมาโอ๊ยทันนมมึงก็ประกาศให้โลกรู้ด้วยเหรอนี่กูเปิดกล้องด้วยนะ เนี่ยน้อยเอาคืนทันไหมเฮ้ยไม่ลบไปแล้วไปเลย
ไม่ไอ พี่ไปเรียนใบขับขี่สมัยแรกๆน่ะที่ยังไม่มีภาษาไทยออกมาใช่ไหมเป็นภาษาสวีเดนอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
แล้วคราวนี้เขาก็เปิดคอร์สใช่ไหมเป็นกลุ่มถามว่าครูคนนี้เก่งมากเลยสอบครั้งเดียวผ่านพี่ไปอบรมครั้งเดียวพี่ไม่ไปเลย
คือกูไม่ผ่านแล้วกูไม่เข้าใจด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่มึงเก่งนะมึงเก่งมึงคนเดียวแล้วมึงจะรู้เหรอกูมีปัญหาอะไรมึงสอบครั้งเดียวผ่านอ่ะถ้าสอบตั้ง3 ครั้ง 5 ครั้งมึงจะได้รู้ปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอกไม่เก่งสอบครั้งเดียวผ่านกูไม่ไปเรียนกับมึงอีกเลย
แต่พี่ก็สอบผ่านไปไหมเหรอ
พี่ไม่ทำพี่ยังไม่ทำใบขับขี่
นะ
แต่หนังสือพี่เราทำให้คนผ่านมาหลายคนแล้ว
ไหนอะหนังสือ
อย่ามาพูดเลย
พี่เนี่ยผ่านมือมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ
ใช่ไหม
เหลือแต่มือชาย
ยาย
จ๋า
วันหลังพาลูกสาวขึ้นรถคันนี้ไปรอเพื่อนนะ
ไอ้ลินมันหัว เฮ้ยดูหน้ามันหน่อยนะมันหัวแบบ
วันนั้นนาง
ผ่านมือ
จริงใจมาก
ชายคนไหน
ไปรอสาย91หนูก็บอกว่าพาเอลิน่ากับกุมาร
เอาแค่นี้ก่อนนะพี่น้องคุยกับมุมพวกกันนะคะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้าละแกจุ๊บจุ๊บ
หนูก็เลยบอกว่า หนูก็เลยบอกว่า